กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เสนอ ใส่ใจสุขภาพ ลดเค็ม ลดความดันโลหิต ห่างไกลอัมพฤกษ์อัมพาต ตอนเกราะป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาต
เป็นไงบ้างนะครับพี่ สงสัยจะมีอาการมึนงงละสิ ถึงได้มาหาผมถึงโรงพยาบาลนะครับ
สมกับที่เป็นหมอจริงๆเลย เมื่อเช้าพี่ตื่นขึ้นมาจะเข้าไปทำอาหารเช้าให้ลูกหนูอ่ะแล้วพอตื่นขึ้นนะหน้าก็มืดโลกเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วเลยจะล้มทั้งยืนให้ได้เลยอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะอาหมอ ตอนนั้นลูกหนูเห็นแม่จ๋าเซพอดีเลยค่ะ ลูกหนูตกใจมากเลยนะคะ ก็เลยพาแม่จ๋าไปนั่งที่โซฟาแล้ว พอแม่จ๋าหายดีขึ้นก็พามาหาอาหมอด้วยนะคะ
อืมดีมาก ถ้างั้นเดี๋ยวขอผมวัดความดันโลหิตหน่อยนะครับพี่อ่ะยื่นมือมาเลยครับ หายใจตามปกตินะครับพี่ แล้วก็ทำตัวตามสบาย อาจจะตึงนิดๆนะครับ เอาละอ่าเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะว่าความดันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียบร้อย ความดันของพี่นะ สูงกว่าปกตินิดหน่อย ก็เลยทำให้เกิดอาการมึนงงควบคู่ไปกับการปวดศีรษะใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะผมเตือนแล้วไม่เชื่อ เป็นไงแป๊บเดียวเห็นผลเลย
ดีนะที่พี่ฟังหมอพูดอยู่บ้างอ่ะไม่งั้นคงต้องแย่ไปกว่านี้แน่ๆเลยคนเราแล้วทำไมพออายุเยอะแล้วโรคภัยไข้เจ็บมันต้องมาถามหาด้วยก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่แล้วครับ อย่างพี่เนี่ยอายุก็เกือบจะ สี่สิบ แล้วนะ ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้เสี่ยงของการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยควรจะมาตรวจวัดความดันอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง
อืม
ว่าความดันโลหิตของเราปกติหรือผิดปกติอย่างไรบ้าง จะได้ดูแลตัวเอง แล้วก็ควบคุมความดันโลหิตให้คงที่ได้นะครับ แต่อย่างพี่นี่นะ ตอนนี้ความดันอยู่ที่ระดับสูงเกินปกติก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า แล้วก็มีอาการปวดศีรษะเอาอย่างนี้ครับ ผมจะให้ยาไปทานเบื้องต้น ยังไงพี่ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นปัจจัยเสี่ยงด้วยนะ
แล้วปัจจัยเสี่ยงของอาหมอคืออะไรเหรอคะ บอกลูกหนูหน่อยได้ไหมคะ เผื่อว่าลูกหนูจะได้ช่วยดูแลแม่จ๋าอีกคนนึง
ได้เลยหลานรัก น่ารักมากๆ ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนี่นะ ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรานั้นจะต้องเร่งรีบ นิยมทานอาหารแบบตะวันตก อย่างเช่น กินอาหารเค็ม มันหวาน ซึ่งทำให้เราน้ำหนักเกิน อ้วน แล้วก็ค่านิยมการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารขยะต่างๆด้วย
อืมจริงของหมอเนอะทุกวันเนี้ยชีวิตคนเราเนี่ยเร่งรีบเหลือเกินตื่นกันแต่เช้าเพื่อที่ไปทำงานให้ทันพอเย็นกลับมาบ้านรถก็ติดติดอยู่บนรถต้องนานน่ะไม่มีเวลาดูแลตัวเองกันเลยอ่ะ
อืม อืม
อาหมอคะแล้วเราจะดูแลตัวเองกับคนที่เรารักได้ยังไงล่ะคะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวของเราเนี่ยนะโดยการทำให้มีสุขภาพของหัวใจแล้วก็สุขภาพของหลอดเลือดที่แข็งแรงด้วยนะนี่เลยที่จะช่วยให้เราห่างไกลจากโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเริ่มที่การฝึกนิสัยการกินการทานอาหารในแต่ละมื้อก็คือชิมก่อนเติมกินแต่พอดีปรุงอาหารรสชาติพอเหมาะไม่เค็มจัดหวานจัดหรืออาหารที่มีไขมันสูงเช่นพวกหนังไก่ทอดก็ควรทานให้น้อยลง กินปลาทอดก็เปลี่ยนเป็นปลานึ่งปรุงอาหารเองแทนอาหารแปรรูปอย่างเช่นอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าของหมักดองด้วยนะ
เดี๋ยวนี้แม่จ๋าก็เปลี่ยนเป็นเมนูต้มจืดทุกวันแล้วอะค่ะ
อืมนั่นก็ดีนะแล้วก็พวกที่ชอบพากันออกไปทานพวกหมูกระทะหรือว่าสุกี้เนี่ยก็ควรจะเติมน้ำจิ้มให้น้อยลงเพราะว่าในน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะมีการปรุงรสให้เค็มจัดอยู่แล้วด้วยผลไม้เนี่ยสำคัญมากทุเรียนที่พี่ชอบน้องลูกหนูชอบเนี่ย ทานได้เล็กน้อยสลับสับเปลี่ยนกับฝรั่งหรือว่าส้มบ้างสังเกตดูสองแม่ลูกเนี่ยเริ่มจะอ้วนแล้วนะอย่าลืมควบคุมน้ำหนักด้วย และอ่าลูกหนูเองอ่าเห็นนะพวกขนมกรุบกรอบที่ไร้ประโยชน์ที่ชอบกินเนี่ยก็พยายามลดลงด้วยนะ
แต่ว่าตอนนี้เราสองคนแม่ลูกอ่ะก็หันมาดูแลตัวเองควบคุมน้ำหนักกันแล้วนะหมอทานผักทานผลไม้มากขึ้นลูกหนูก็ไม่ค่อยทานขนมกรุบกรอบละส่วนพี่ของมันๆเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แตะเลยนะพี่ยังไม่อยากให้ลูกพี่โตขึ้นมามีปัญหาสุขภาพเหมือนพี่แล้วมีกันอยู่สองคนแม่ลูกอ่ะถ้าใครเป็นอะไรขึ้นมาแย่เลยเนาะ
ก็ดีแล้วล่ะครับแต่ว่าสองแม่ลูกเนี่ยต้องหมั่นเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าออกกำลังกายด้วยนะไม่ต้องหักโหมแต่ทำให้สม่ำเสมอมันก็จะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายทำให้เราไม่อ้วนหุ่นดีอ๋อการออกกำลังกายเนี่ยทำได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำขี่จักรยานหรือเล่นกีฬาประเภทต่างๆด้วย
เราถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราไม่สะดวกที่จะออกกำลังกายคะอย่างเช่นฝนตกอะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้งั้นก็ไม่หวั่นเลยเพราะว่าแม้แต่ในบ้านเนี่ยนะทุกคนก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายให้กระฉับกระเฉงได้ตลอดเวลาเลือกกิจกรรมที่สนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินทำเราสามารถที่จะทำงานบ้านก็ได้ในบ้านเนี่ยไปกวาดถูช่วยคุณแม่ทำงานบ้านหรือไม่ก็ทำสวนกวาดใบไม้เดินขึ้นบันไดก็ได้นอกจากนี้นะพวกที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดของร่างกายก็คือคนที่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณสูงเห็นไหมลูกหนูว่าการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนอกจากจะไม่เท่แล้วก็ยังนำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่คนที่เกี่ยวข้องด้วยนะ
ใช่ค่ะอาหมอ ถ้าเกิดเป็นลูกหนูนะคะ ลูกหนูจะบอกคนที่เรารักแล้วเราก็ห่วงใยว่าให้เขาเนี่ยนะคะลดละเลิกการสูบบุหรี่แล้วก็การดื่มเหล้าค่ะ เพื่อสุขภาพของตัวเขาเองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างด้วยค่ะ
น่ารักจริงๆเลยเด็กคนนี้ฮะ
เก่งมากเพียงเท่านี้นะถ้าพวกเราทุกคนต่างช่วยกันดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกราะป้องกันโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังช่วยให้หลอดเลือดแล้วก็สุขภาพหัวใจของเราแข็งแรงห่างไกลจากความดันโลหิตสูงด้วยนะ
เอางี้ไหมคะ เดี๋ยวลูกหนูเนี่ยเป็นคนดูแลแม่จ๋าเอง ลูกหนูเนี่ยนะคะ จะให้แม่จ๋ากินยาแล้วก็จะช่วยแม่จ๋าทำอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราสองคนแล้วก็เอาหมอด้วยนะคะ
โอ้โหเผื่อหมอด้วยเหรอ <laughs> พี่ก็เหมือนกันนะ
ช่างพูดจริงๆทำได้หรือเปล่า
คุณแม่ตัวอย่างของเราเนี่ยก็ต้องพักผ่อนเยอะๆ ถ้าเกิดรู้สึกเครียดเนี่ยก็ลองทำสมาธิทำงานอดิเรกหรือไม่ก็นัดคุยกับผมก็ได้นะครับผมจะทำนัดให้พี่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ
ถ้างั้นวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเนาะพี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันกะว่าจะกลับบ้านแล้วก็ไปนอนสักงีบนึงนี่หมอ
อืม
เย็นเนี้ยมาที่บ้านพี่นะ มื้อเย็นของที่บ้านพี่เนี่ยเมนูผักเพื่อสุขภาพล้วนๆ
อืม
โอ้โหดีเลยพี่กี่โมงดี
เลย หกโมงเจอกัน
โอเค เดี๋ยวเสร็จงานแล้วผมไป
แล้วเจอกันตอนเย็นนะคะเอาหมอ
สวัสดีครับพี่
ไม่คิดตังค์นะไม่คิดตังค์นะ
สวัสดีค่ะ
ทำอร่อยเลยนะพี่สุดฝีมือนะ
กรมควบคุมโรค ห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี